ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้เป็น อี พี ห้า นะคะสำหรับห้องเรียนคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะหลังจากที่เราได้มีการเกริ่นเรื่องของคำศัพท์ และก็ความหมายของตัวเลขต่างๆแล้วก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการคำนวณนะคะสิ่งหนึ่งที่ผู้ศึกษาจะต้องทำความเข้าใจอย่างมากนะคะเรื่องของการคำนวณอย่างง่ายๆค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการหารมีความจำเป็นมากๆนะคะที่ท่านจะต้องเข้าใจเรื่องของการหารว่าการหารแบบ ที่จะใช้ประกอบหนังสือมีอะไรบ้างแล้วก็การหารแบบหาลัพธ์หาเศษนะคะสำหรับ อี พี ห้า นี้นะคะใครมีหนังสือคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะให้เปิดหน้า สามสิบสอง สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบสี่ นะคะ อี พี ห้า เราจะคุยประเด็นถึงเลขในการคำนวณต่างๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นตัวอย่างสมการประกอบคำบรรยายเพื่อให้ท่านเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะเอาละค่ะเริ่มจากตัวอย่างที่ ตัวอย่างทั้งหมดในหนังสือเนี่ยอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมเป็นผู้ออกแบบตัวอย่างเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ท่าน เห็นประโยชน์ว่าการออกแบบตัวอย่างนั้นจะต้องอธิบายให้ผู้ที่ซื้อหนังสือมาเพื่อจะศึกษาได้ด้วยตัวเองนั้นมีความเข้าใจได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าท่านที่เข้ามาเรียนนะคะเรียนลักษณะตามจากคลิปวิดีโอของช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะค่อยๆเรียนไปนะคะติดตามไปในแต่ละ อี พี นะคะท่านก็จะเข้าใจตามหนังสือที่เราจะสอนกันนะคะ เอาละค่ะลองเปิดหน้า สามสิบสอง นะคะเดี๋ยวทีมงานขึ้นตัวอย่างให้ด้วยนะคะตัวอย่างที่เราจะคุยกันเรื่องของการหาลัพธ์แล้วก็หาเศษนะคะดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าเป็นการหาลัพธ์หาเศษนั่นคือการหาร นะคะแล้วในคัมภีร์สุริยาตก็มีเรื่องของการหารนะคะเรื่องบวกเรื่องลบเราไม่ต้องกังวลมากเรื่องคูณเราก็ไม่ต้องกังวลมากนะคะนอกจากจะใช้เครื่องคิดเลขประกอบช่วยแล้วก็ไม่เป็นไรละค่ะสำหรับการหาผลลัพธ์แต่เรื่องการหารเราต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งเพื่อให้เราได้เข้าใจตรงกันแล้วพอเวลาเข้าสู่สมการยากๆเนี่ยคุณจะไม่พลาดในการคำนวณนะคะ ตัวอย่างที่อาจารย์ท่าน กำหนดไว้ให้ก็คือ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาร หกสิบ นะคะ ดูเหมือนก็ง่ายดีนะคะ ก็ไม่ยากอะไรถ้ากดเครื่องคิดเลข คุณก็อาจจะได้ตัวเลขพร้อมจุดทศนิยมนะคะ แต่ตอนนี้เรามาคำนวณมือด้วยกันไปก่อนนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ อาจารย์ท่านก็สอนให้ตั้งหารยาวลงมานะคะ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยขึ้นนิดนึงสำหรับผู้ที่ไม่มีหนังสือนะคะ วิธีการเราก็จะตั้งหารเหมือนสมัยที่เราเรียน สมัยมัธยมนะคะ ก็คือเอา ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้ง แล้วก็หารแบบเหมือนตัวเลขหารยาวมาปกตินะคะ หาร หกสิบ นะคะ เราจะได้ผลลัพธ์ เก้า นะคะ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่หารก็คือ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาร หกสิบ ได้ เก้า ผลลัพธ์ที่ได้ข้างล่างที่ขีดเส้นลงมาก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ส่วนที่หารไม่ได้ก็คือเหลือ ยี่สิบเจ็ด นี่คือเป็นการหารมือนะคะ ผลลัพธ์คำตอบที่ได้จากการหารมือก็คือผลลัพธ์ได้ เก้า เศษ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่คือการหารมือแบบตรงไปตรงมานะคะ แต่ถ้าเราคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข เราก็จิ้มเครื่องคิดเลขไปเลยนะคะ เราจะได้ เก้าจุดสี่ห้า นะคะ ดังนั้นคำว่าจุดสี่ห้าเนี่ยเป็นเศษทศนิยมนะคะ เศษทศนิยม ซึ่งจะไม่มีเศษนะคะ เศษที่ถูกต้องก็คือ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขจะแสดงผลออกมาเป็น เก้าจุดสี่ห้า เลยจะไม่มีเศษ แต่การหารเนี่ยเราต้องการหาผลลัพธ์และหาเศษนะคะ ซึ่งเศษที่ถูกต้องจากการหารด้วยมือตามตัวอย่างที่เราแสดงไว้ให้แล้ว เศษที่ได้จะต้องได้ ยี่สิบเจ็ด นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ทีนี้อาจารย์ท่านก็เลยสอนเราว่าลอง ทำการหาร เราจะทำการหารได้สองวิธีการนะคะ ในหนังสือหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ วิธีการที่หนึ่งอาจารย์ตั้งให้เป็นแบบคล้ายๆกับ สมการเขียนไว้ให้เลยว่าเศษ เท่ากับ ทศนิยมคูณตัวหาร นะคะ ทำยังไงบ้าง ถ้าเราอยากได้เศษก็คือเศษเท่ากับนะคะ ทศนิยม ทศนิยมที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณตัวหาร ตัวหารของเราคือ หกสิบ ดังนั้นถ้าเราใส่สูตรที่อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมบอกก็คือเศษเท่ากับทศนิยมคูณตัวหาร ดังนั้นเราทำตามสูตรเลยนะคะ จะได้ดังนี้ เราก็เขียนว่าเศษเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ หกสิบ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น ดิฉันจะอธิบายช้าๆ ให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจช้าๆไปด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ มีความเข้าใจง่ายๆก็อาจจะสคริปต์ไปก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่สคริปต์ท่านก็จะได้ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปวิธีการที่สองค่ะ หาเศษได้ยังไงบ้างเศษเท่ากับตัวตั้งลบในวงเล็บ ลับคูณตัวหารนะคะอย่าลืมนะคะว่าเมื่อมีวงเล็บเนี่ยคุณจะต้องทำการ ในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนก่อนจะเอาผลลัพธ์มาทำตามเครื่องหมายที่อยู่หน้าวงเล็บนะคะดังนี้นะคะ ถ้าเราต้องการหาเศษเราก็เอาตัวตั้งตัวตั้งในสูตรนี้ก็คือห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเขียนตามคือหมายความว่าเราเขียนสมการก่อนแล้วเราก็แทนค่าตัวเลขลงไปนะคะแล้วหลังจากนั้นเราค่อย ทำการด้วยมือหรือเครื่องคิดเลขก็ได้นะคะดังนั้นเศษเท่ากับห้าร้อยหกสิบเจ็ดลบ ในวงเล็บเก้าคูณหกสิบนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้าร้อยหกสิบเจ็ดลบห้าสิบเราก็จะได้เศษออกมาคือยี่สิบเจ็ดเห็นไหมคะว่าการหาเศษมีความสำคัญจริงๆในเรื่องของลัพธ์เศษนะคะต่อไปดูหน้าที่สามสิบสามนะคะ ในเรื่องของหมายเหตุอาจารย์ท่านก็บอกว่าการหาเศษตามวิธีการที่หนึ่งที่เราได้ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นี้นะคะเราจะทำได้ง่ายค่ะแต่การคำนวณอาจจะทำให้ผิดพลาดได้ผิดพลาดยังไงอาจารย์ก็ยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเราลองเอาสามสิบสองหารสามนะคะผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ สิบจุดหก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  ก็คือทศนิยมสี่ตำแหน่งนะคะ สิบจุดหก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  นะคะดังนั้นการหาเศษที่ได้ก็คือเศษเท่ากับเราเอาศูนย์เอาส่วนที่เป็นเศษมาที่เป็นจุดทศนิยมใช่ไหมคะตามสมการที่อาจารย์บอกก็คือเอา ศูนย์จุดหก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  นะคะสี่ตำแหน่งนะคะมาคูณด้วยสามผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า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 แปด เห็นไหมคะถ้าตอบว่า เศษเป็นหนึ่งนะคะ คำตอบจะผิดทันทีเห็นไหมคะ ต้องเข้าใจว่าค่า หนึ่งจุดเก้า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 แปด นั้นควรจะปัด ขึ้นเป็นสองถูกไหมคะท่านที่เรียนคณิตศาสตร์มาอันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างง่ายๆมากเลยนะคะหรือหากได้คำตอบเป็น สองจุดศูนย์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 หนึ่ง นะคะ ก็ควรจะปัดเศษทิ้งเพื่อให้คำตอบสองเห็นไหมคะว่าจุดนี้มันละเอียดอ่อนมากนี่คือเป็นการคำนวณมือโดยการปูพื้นฐานเบื้องต้นนะคะแต่ถ้าเกิดไปเขียนโปรแกรมนะคะถ้าเราไม่ละเอียดรอบคอบค่าที่แสดงผลออกมาก็จะมีโอกาสผิดพลาดได้นะคะ ต่อไปนะคะ การหาเศษตามวิธีที่สอง นะคะ วิธีที่สองอาจจะทำให้เราเสียเวลาในการคำนวณแต่เศษที่ได้จะถูกต้องเนื่องจากไม่มีทศนิยมนะคะ ดังนี้อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างดังนี้ก็คือว่าเอา สามสิบสอง หาร สาม ดูนะคะ แต่เราไม่หารแบบจิ้มเครื่องคิดเลขนะคะ เราจะใช้สมการนี้นะคะ สมการก็อยู่ในหน้า สามสิบสาม นะคะ ก็คือเศษเท่ากับ ตัวตั้งลบในวงเล็บลับคูณด้วยตัวหารนะคะ ใช้สมการนะคะ แล้วเราก็แทนค่าสมการเพื่อจะหาเศษให้ได้นะคะ เศษจึงเท่ากับ สามสิบสอง ลบ สิบ คูณ สาม เท่ากับ สอง ดังนั้นเศษก็จะเท่ากับ สอง เห็นไหมคะ วิธีการนี้จะทำให้เราได้เศษที่ถูกต้อง นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นการที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมเทียบตัวอย่างให้เห็นวิธีการหาลัพธ์หาเศษ ซึ่งมีความสำคัญมากๆนะคะ ต่อไปสิ่งที่ท่านควรจะรู้ เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ที่อาจารย์ท่านใช้เวลาที่ เขียนโปรแกรม และก็ยังใช้ประกอบในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะคำว่า int int นะคะ เป็นตัวย่อ int นะคะ เป็นคำที่ย่อมาจาก integer number นะคะ แปลว่าจำนวนเต็มหรือตัวเลขเต็มนะคะ ดังนั้นถ้า เห็นคำว่า int ในหนังสือเล่มนี้ก็ขอให้รู้ว่าเลขตัวนี้เราต้องการค่าผลลัพธ์หรือค่าของตัวเลขนั้นๆเป็นค่าจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออะไร ก็คือเต็มตามความหมาย คือไม่มีเศษทศนิยม นี่เรียกว่าจำนวนเต็มนะคะ ต่อไป คำว่าจำนวนเต็มคือเลขจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนเดิม ทวนใหม่นะคะ นี่คือคำนิยามที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมสอนดิฉันไว้นะคะจำนวนเต็มคือเลขจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนเดิม ยกตัวอย่างเช่น จำนวนเต็มของ สองจุดหนึ่ง ยกตัวอย่างนะคะจำนวนเต็มของ สองจุดหนึ่ง คือ สองจุดศูนย์ เห็นไหมคะ นี่คือความหมายของคำว่าจำนวนเต็มนะคะ หรือ จำนวนเต็มของลบ สองจุดหนึ่ง คือลบ สามจุดศูนย์ เห็นไหมคะว่าการเอาจำนวนเต็มนั้นคือเอาจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ดังนั้นได้อธิบายไว้ชัดเจนในหนังสือหน้า สามสิบสาม แล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดฟังซ้ำๆดูนะคะ เดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจเอง หรือถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไม่เข้าใจตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าคลิปที่เราออนขึ้นไปเนี่ยค่ะ เราจะ อยู่คงไว้ท่านสนใจเมื่อไหร่ท่านก็มาคลิกฟังนะคะ แล้วท่านก็จะเข้าใจในแต่ละ อี พี ที่ ท่านอาจจะต้องมาฟังซ้ำนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านมี หนังสือเปิดหน้า สามสิบสี่ นะคะ อย่างที่เราคุยกันแล้วว่าการคำนวณคัมภีร์สุริยยาตร์เราใช้ปีจุลศักราชถูกไหมคะ แต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยใช้ปีปีพุทธศักราชเห็นหรือยังคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะผูกดวงหรือการหาสมผุดดาวตามคัมภีร์สุริยยาตร์เราต้องมีความสามารถในการแปลงจากพศ เป็นจุลศักราชหรือว่าแปลงพุทธศักราชเป็นจุลศักราชได้หรือในทำนองเดียวกันแปลงกลับไปกลับมาก็ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นเรามีสูตรไว้ให้ในหน้า สามสิบสี่ นะคะ สูตรก็คือว่า ปัจจุบันนะคะวันเถลิงศกอยู่ในเดือนเมษายน คำคำนี้ก็คือว่าถ้าท่าน อ่านประกาศสงกรานต์หรือว่าดูในไดอารี่โหรนะคะก็จะมี วันที่เป็นวันบอกวันเถลิงศกนะคะท่านก็จะรู้เลยว่าตอนนี้นะคะโดยทั่วๆไปดิฉันกล่าวว่าโดยทั่วๆไปนะคะวันเถลิงศกก็จะอยู่ประมาณวันที่สิบห้าวันที่สิบหกแบบนี้ค่ะแต่ในในการแปลงจศกับพศเนี่ยค่ะเราจะรู้เลยว่าวันเถลิงศกนั้นอยู่ในช่วงเมษายนนะคะดังนั้นเราจะมีค่าตัวเลขที่เรียกว่าตัวแก้นะคะก็คือหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานขึ้นสมการไว้นะคะ สมการที่ว่านี้ก็คือ ปีจุลศักราชหรือปีจศนะคะเท่ากับปีพุทธศักราชหรือว่าปีพศนะคะลบหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งทวนนะคะทวนใหม่นะคะปีจศเท่ากับปีพุทธศักราชหรือปีพศลบตัวแก้หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนะคะสำหรับใน อี พี นี้เราเป็น อี พี ห้านะคะเราก็รู้เรื่องของคำศัพท์รู้ของเลขเกณฑ์ต่างๆรู้วิธีการหาลัพธ์หาเศษนะคะเพื่อให้ท่านปูทางในสู่การคำนวณคัมภีร์สุริยยาตร์นะคะดังนั้นวันนี้เราคุยกันมาถึง อี พี ห้า แล้วถ้าท่านยังติดขัดอะไรก็กลับไปฟังซ้ำที่ อี พี เก่าๆนะคะแล้วก็ท่านจะได้ตามเนื้อหาใหม่ๆที่เป็นเนื้อหาเรียงลำดับไปเรื่อยๆตามหนังสือคัมภีร์สุริยยาตร์นะคะก็ขอให้ทุกท่านผู้ที่เข้ามาศึกษาอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะค่อยๆทำไปและดิฉันรับรองว่าเมื่อท่านฟังคลิปจนจบเราจะบรรยายจนถึงจบหนังสือท่านก็จะมีความเข้าใจในแต่ละขั้นแต่ละตอนเรียงไปเรื่อยๆนะคะเราเรียนไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ